สวัสดีครับ Yes ปริยครับ
สวัสดีครับ ไอซ์ปนัทครับ
วันนี้เรามาเจอกันเวลาเดิมนะครับ วันเสาร์4ทุ่มจนถึง4ทุ่มครึ่งนะฮะ
ครับผม
กับรายการ Oh My Game ของเรานั่นเองนะครับ
ถูกต้องฮะแล้วก็รีรันนะครับผมวันพุธเวลาเที่ยงตรงถึงเที่ยงครึ่งครับ
ทางช่องแก๊งการ์ตูนแบบนี้แหละนะครับผมที่เรามาเจอกันนะฮะเรื่องราวของเกมเรื่องราวของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เรานำมาฝากกันนะฮะ
ครับผม ครับ ทั้งมีสาระบ้างตลกบ้างไม่มีสาระบ้างก็เยอะแยะมากมาย
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างหลังกันซะเยอะนะฮะ
ครับผมครับ
แต่ที่แน่ๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยนะสำหรับใครที่เปิดดูนะครับรายการ
ครับ
Oh My Game ของเราเนี่ยนะฮะไม่เสียเปล่าแน่นอนเพราะอะไรครับไอซ์ครับ
ครับ ถือว่าโชคดีมากฮะ
ทำไมฮะ
วันนี้ครับผมเรามีรางวัลมาแจกกัน
โอ้เยี่ยมเลย ส่วนจะเป็นอะไรเนี่ยนะฮะติดตามให้ดีนะครับผมเอาล่ะนะฮะไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับช่วงแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับกับ
ครับผม ครับผม ครับ
Oh Well Done Oh Well Done เอาละในช่วงของ Oh Well Done วันนี้เนี่ยนะครับเราจะพูดถึงเรื่องราวที่ต้องบอกว่ามันใช่สำหรับเราจริงๆ
ครับผม มันเป็นเรื่องใกล้ตัว
มันเป็นตัวเราไม่ใช่แค่ใกล้ตัว
อ๋อมันไม่ใช่แค่ใกล้อะมันคือตัวเรา
คือคำว่าใกล้ตัวนี่คือสิ่งรอบๆแต่ว่า
ครับ
อันนี้มันคือตัวพวกเรา
คืออะไรครับ
ความหล่อครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของราวของความหล่อ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะอธิบายสาธยายความหล่อของเราสองคน
ครับ
มันไม่จบ
แต่ว่า
ผมว่า เอาความหล่อคนอื่นมานั่งคุยกันดีกว่า
เราจึงทำการคัดสรรความหล่อออกมาเนี่ยนะฮะออกมาเป็น3ประเภทด้วยกัน
ครับผม 3ประเภทด้วยกัน
ประเภทแรก
ครับผม
นี่เราเรียกกันว่าหล่อทะลุจอ
หล่อทะลุจอ
แน่นอนนะครับในวงการบันเทิงเนี่ยนะครับดารานักแสดงต่างๆเนี่ยนะจะอยู่ในจอทีวีนะฮะเพราะฉะนั้นการหล่อทะลุจอเนี่ยนะเราก็พูดถึงกำลังพูดถึงเหล่าบรรดาคนที่เป็นนักแสดงแล้วก็หล่อเทพๆทั้งหลายแหละนึกถึงใครบ้าง
ครับผม ครับ ถูกต้อง อ่ะมาริโอ เมาเลอร์
ที่กินเห็ด
ไม่ใช่ นะ
นะครับผมมาริโอเมาเลอร์นี่หล่อใช่ไหม
หล่อหล่อ
เขาหล่อด้วยแหละเขาหล่อด้วยผิวขาวหรือว่าหล่อด้วยหน้าตาฝรั่งหรืออะไร
ทุกอย่างที่พูดมาครับรวมๆกันนะฮะ
จริงเหรอ นะฮะ
ก็ดีฮะ
เจมส์จิรายุอันนี้มาแรงมากเลยทีเดียว
โอ้โหคนนี้ระเบิดเรียกได้ว่าระเบิดจอเลย
นะฮะ คือไม่รู้ว่ากระแสมาจากไหนแต่ว่าจุดเริ่มต้นที่ออกมาคือหมอคนนี้น่ากินน่ากิน
ครับ หมออะไร
คือผู้หญิงส่วนใหญ่พูดอย่างนี้
ไม่รู้หมอหรือเค้กเนาะ
ครับผมหมอคนนี้น่ากินน่ากิน
กินแต่กินเมื่อกี้พี่พูดถึงความหล่อทะลุจอแก้วมาแล้วทีนี้ผมมีความหล่ออีกประเภทหนึ่งครับเป็นประเภทที่2ฮะเป็นความหล่อทะลุเล่ม
ครับผม ครับผม ฮะ นั่นก็คือ โอ้ การ์ตูนเหรอ
เป็นความหล่อที่ทะลุมาจากการ์ตูนครับ
ครับ
ซึ่งถ้าพูดถึงการ์ตูนที่แบบเป็นพระเอกหล่อๆแล้วเนี่ย
อืม
ไม่พ้นเลยคนนี้ ในเรื่องของ Death Note
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายหรือตัวดีนะฮะไม่ว่าจะเป็น
อืม
ทั้งในด้านของยากามิไลท์หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือคีระ
อืม
หรือจะเป็นตัวดีคือ L
ครับ
ผมมาเรื่องต่อมาครับผม
ครับ
เรียวไซบะ พระเอกหน้าหล่อจากการ์ตูนชื่อดังครับผม
ไข่
City Hunter
เมื่อพูดถึงการ์ตูนเนี่ยนะครับก็
Yeah ครับผม
เราก็ต้องบอกว่ามาคู่กันเลยกับเรื่องราวของการ์ตูนนั่นก็คือหล่ออย่างที่3หล่อทะลุมิติเป็นเรื่องราวของเกม
เกม
หล่อในเกมนะฮะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครหล่อๆนะฮะอย่างเช่นนะฮะเกม
ครับ ครับผม
Final Fantasy ครับ Cloud Strife นั่นเอง
อันนี้หล่อตลอดกาล
นะหล่อ
หล่อมาก
ทำออกมานี่หล่อหล่อนะฮะ ดันเต้ครับจาก Devil May Cry นะฮะเลออนนะฮะ Resident Evil นะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่พูดถึงกันเหมือนกันนะครับผมนะฮะอันที่
ต้องฮะ ต้องฮะ
3 นั่นเองนะครับ
ครับ
นะฮะเอาล่ะนะฮะนั่นคือเรื่องราวของความหล่อนะครับที่เรานำมาฝากกัน
ครับผมเมื่อกี้นะฮะพี่เยสพูดถึงความหล่อจากการ์ตูนมาแล้ว
ครับ
ผมว่าเราลืมไปคนหนึ่ง
ใครครับ
คนนี้เรียกได้ว่าหล่อขั้นเทพ
ครับ
เก่ง
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นบุรุษสุดยอดเข้าตำราหน้าเข้าผามาก
คุณกำลังพูดถึง
ฮันกวางครับอีกตัวละครหนึ่งจากเกมโยวกังออนไลน์นั่นเอง
ใช่แล้วนะครับและแน่นอนครับครั้งนี้เขาไม่ได้หล่อนะฮะแค่ในโลกการ์ตูนเท่านั้นนะฮะเพราะว่าตอนนี้มาเป็นตัวละครในเกมแล้วนะครับเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับของเกมออนไลน์อย่างโยวกังยุทธภพครบสลึงนั่นเอง
ครับผม ครับ ครับผมก็บุคลิกชัดเจนของฮันกวางเนี่ยนะฮะจะเรียกได้ว่าหล่อเก่งจริงๆแล้วถ้าในเกมนะฮะจะมีแถม
ครับ
skill มาตั้งแต่เริ่มต้น บางตัวเนี่ยโหยฝึกวิชาแทบตายกว่าจะได้ skill นี้แต่ตัวฮันกวางเองเนี่ยเริ่มมาปุ๊บเลเวล
ครับ ครับ
1ลอยได้แล้ว
skill ตัวเบามาเลย
มี skill ตัวเบาแล้ว
ครับผม
นะฮะกับ skill ที่ชื่อว่า skill มังกรคลั่งเมคาเคลื่อนนะฮะ
โอ้โหนะฮะมีตั้งแต่เลเวลแรกเลย
โอ้โห ถูกต้องฮะมาถึงก็มีเลยทั้งหล่อทั้งเก่ง
นะครับส่วนเรื่องของการโจมตีอันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับ skill การโจมตีนะฮะของฮันกวางเนี่ยนะครับอย่างเช่น
ครับ
skill มารมังกรสังหารนะครับก็ติดตัวมาตั้งแต่เลเวลแรกด้วยเช่นเดียวกันนะฮะนอกจากนี้เนี่ยนะฮันกวางเนี่ยนะฮะก็ยังมีอะไรพิเศษกว่าอาชีพอื่นๆอีกมากมาย
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นพลังปราณที่ถูก create มานะครับให้สำหรับพระเอกโดยเฉพาะเลย
โอ้โห คนเก่งจริงๆเลยนะฮะ
ครับ ฮะ
ซึ่งหรือจะเป็น skill buff ต่างๆมากมายนะฮะซึ่งเราว่าเหนือกว่าใครอ่ะทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งเหนือกว่าใครอ่ะคือเป็นคนใหม่ที่เข้ามาแล้วแบบ
ครับ อืม ฮะ
โด่งดังนะ
อืม
ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาพิสูจน์ความ กระล่อนความเก่งกาจความหล่อของฮันกวางได้นะฮะก็วันที่
ครับ ครับ อืม
20 มิถุนายนนี้ครับผมก็สามารถติดตามรายละเอียดได้นะครับผมที่
ครับ
www.yogang.in.th นั่นเองครับ
และในช่วงนี้นะฮะสำหรับคนที่บอกว่าอยากจะเห็นความเก่งกาจของฮันกวางเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายเบรกนี้นะฮะด้วยคลิปเท่ๆของฮันกวางนะครับผมไปติดตามแล้วกันนะฮะก่อนที่กลับมาในช่วงหน้านะครับช่วงที่ 2นะฮะช่วงที่2เรากับช่วงโอเยซอนนะครับช่วงหน้ากลับมาครับกับรายการ
ครับ ครับ ครับผม
Oh My Game
Oh my game
ตั้งแต่ที่ผมเนี่ยบนอะไรมามากมายครับ ผมอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยผมจะมานิยามความหล่อของผมครับรอดูแล้วกันว่าหล่อแบบผมจะเป็นยังไง จริง ๆ แล้วชื่อกูต้องเรียกว่าโจ๊ก และคนที่เรียกกูว่าโจ๊กก็มีอยู่คนเดียวคือ Daddy แต่เขากลับไป The United States of America กับพวกดิกชันนารีแล้ว หล่อพอยังวะมาริโอก็หล่อไม่พอ มันต้องมีหล่อกว่านี้ เชื่อดิ ไม่จำเป็นต้องอธิบายหรอกฮิเดโกะกูมีเหตุผลของคุณ ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้วคินาไตก็คานาเดโยคานาเดโยคาเนวะระหล่อยังไงเป็นญี่ปุ่นอย่างนี้หล่อยังหรือณเดชน์หล่อไม่พอ ไปหล่อแบบอีกอย่างดีกว่า My name is Bond เจมบอน Break Stein Pride กับ Is the broken one เจมบอลหล่อไม่พอ มันยังไม่พอมันต้องมีหล่อกว่านี้ Break Stick Break for Stay Fly Stay กูทำอะไรของกูเนี่ยพูดอะไรวะ ผมว่าที่ผ่านมายังหล่อไม่พอ ต้องแบบนี้หล่อสุดหันกว้างชอบชอบพอก่อนสาวๆฮันกวางจอมยุทธโตพ่อหล่อเหนือชั้น โยกังจ็อบใหม่เซิร์ฟใหม่ ติดตามรายละเอียดได้ที่ yogang.playpark.com ไปสาวๆ
เล่นฟรี รับไอเทมฟรี เกมชินจังออนไลน์ในซองลูกอมและขนมอบกรอบเคยอนชินจังทุกรส รายละเอียดเพิ่มเติมชินจัง .playpark.com
Dragon Nest จัดหนักกิจกรรม Golden Dragon Code ปลดรหัสลับไขขุมทรัพย์ราชามังกร ตอกย้ำความมันเซิร์ฟเวอร์ใหม่ Golden Dragon กับสุดยอดของรางวัล Samsung Galaxy S4 และไอเทมเด็ดอีกมากมาย เริ่มแล้ววันนี้ถึง 7 กรกฎาคมนี้เท่านั้น ห้ามพลาด แจกหนักรับสงคราม Ultimate War เพียงแค่ร่วมกิจกรรมสุดพิเศษ เอาใจชาว Ragnarok ออนไลน์ ก็รับไปเลย ตัวละครเลเวล 111 ไปร่วมตะลุย Guild War กันได้เลย เตรียมตัวกันให้พร้อม แล้วชวนเพื่อนมาลุย ติดตามรายละเอียดได้ที่ ragnarok.playpark.com ที่นี่ที่เดียว
Oh my game TV. Oh my game TV. Oh yes son.
กลับมาครับช่วงที่ 2 ครับ ช่วง Oh Yes Sauce นะฮะวันนี้เนี่ยนะครับเราจะสวมตัวเป็นกูรูนะฮะในช่วงของ
ครับ กูรู
Oh Yes Sauce วันนี้จะแนะนำเรื่องราวของการรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง นี่เป็นคำพังเพยสมัยก่อนนะฮะแต่ว่านำมาใช้กับเกมได้
สมัยก่อนนะ ถูกต้องฮะ
นะครับผมนะฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วเทคนิคเนี้ยนอกจากจะเอาตัวรอดได้แล้ว
ครับ
ยังทำให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานในโหมด Deathmatch ด้วยครับ
อย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าในโหมด
ครับ
Deathmatch เนี่ยนะครับเป็นเหล่าบรรดาคนที่บ้าคลั่งที่จะเข้าไปลุยกันเนี่ยนะฮะเปิดเกมมาเนี่ยนะครับอะไรไม่ต้องคิดเลยหน้าคิดหลังนะครับคิวให้ได้มากที่สุดนะฮะแข่งกับเวลานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องรู้แกวแล้วก็รู้ถึงเกมให้ดีนะฮะ
ครับผม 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 ครับ ครับ
อย่าไปวิ่งเสนอหน้าไม่ใช่โผล่มาปุ๊บโอ้โหออกมาปุ๊บมั่นใจ วิ่งทะเลอะทะล่าเข้าไป
วิ่งโว้ไม่ไหว
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ตาย
ตายก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณจะต้องรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะครับผมนะฮะนอก
เออ ครับผม
การที่คุณไม่วิ่งทะเลอะทะล่าแบบนี้เนี่ย
อืม
นอกจากจะเป็นการ save ชีวิตแล้วเนี่ยนะฮะจะทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถฆ่าพวกเหล่าบรรดาคนที่
ครับ
คือในสคริปต์เขียนทะเลอะทะล่า
เออเออ
แต่บางคนเขาเรียกว่าเสนอหน้าแบบโง่ๆนะฮะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
<laughs> ครับผม
ครับ
คือจริงๆมันก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าภาษาผมนะเรียกป๊อต
ครับ ไม่ได้โอ้โห
โอ้มันคือซุ่มไงซุ่มเอะซุ่ม
ไม่ได้ซุ่มรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง
อ๋อโอเคฮะโอเคฮะถือว่าก็ดีฮะสำหรับคุณก็รู้หลบอะไรของคุณไปแต่ผมเรียกป๊อตโอเคจบนะ
ครับ เออ
ผมว่ามีอีกวิธีหนึ่ง
วิธีไหน
ค่อนข้างซีเรียสวิธีนี้ค่อนข้างซีเรียสมากจริงๆแล้วเวลาเล่นร่วมทีมกับเพื่อนอะไรเงี้ยฮะเวลาเราอยู่นิ่งไป
ครับ
เพื่อนจะถามเฮ้ยอยู่นิ่งไหมวะหรือบางทีวิ่งออกไปแล้ว
ไม่มาช่วยไม่ออกมาช่วยเลย
อยู่ที่วิ่งออกไปตายก่อนเฮ้ยทำอะไรวะ
เออ เออ
พิมพ์เลย แหลกโว้ย แหลกโว้ย
โทษนะฮะ What โทษ
เฮ้ยซีเรียส
What กู
สมมติแบบฝีมือเราไม่มีไงแต่เรามีวาจา มีวาทศิลป์ไง
ครับ
เพื่อนด่า
อาศัยว่าพิมพ์คล่อง
เพื่อนด่าแบบเราแบบโอ้ยวิ่งออกไปตาย
ครับ
แหลกโว้ย
อ๋อ
ปัญหาทุกอย่างเคลียร์
ครับ
สักพักจะไปด่าแทนว่าจ่ายค่าเน็ตว่าเน็ตโอท็อปโถยอ่ะ
ใช้วิธีนี้ไป
จริงๆเป็นวิธีหลบหลีกของผม
ครับ วิธีที่ <laughs> อย่าฟังวิธีสิ้นคิดแบบนี้เลยนะฮะมาวิธีที่3กันดีกว่านะครับวิธีที่3เนี่ยนะฮะโปรดิวเซอร์ของเราจะงงนิดนึง
ฮะ ครับ อืม
จริงๆโปรดิวเซอร์ของเราบอกว่าเป็นวิธีรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางไม่ใช่
อืม จริงๆแล้ว
อันนี้ยิ่งกว่ารู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง
โหขั้นเทพ
ถูกต้องนะครับอันนี้เรียกว่ารู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นไส้เดือนดิน
ไส้เดือนดิน
ถามว่าทำไมฮะคุณเคยเห็นไส้เดือนดินเวลาวิ่งไหม
ครับ นี่
ไส้เดือนดินเนี่ยเวลาที่ซอนไซเนี่ยนะซอนไซไปตามดินถุยชอนชัยเวลาชอนชัยไปตามดินเนี่ยมันไม่ได้ดอนตั้ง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 ตรงไม่ใช่
ครับ ครับ เนี่ยไม่ได้ไม่ได้
นะ
อ่ะ
มันต้องบิดซ้ายบิดขวามีจิ๊บจิ๊บจิ๊บลงอะไรอย่างนี้บ้าง
อ่ะ อ่ะ
บิดไปบิดมาบิดไปบิดมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะแทนที่คุณเนี่ยนะครับอาจจะเดินกันไปเส้นตรงวิ่งหนีไปเนี่ยนะฮะ
อืม
คุณต้องมีการซิกแซกบ้าง
อ๋อ
วิธีนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
รับรองเลยว่าคุณจะไม่เป็นเป้านิ่งให้ศัตรู
อืม
ข้อเสียมีอย่างเดียวเท่านั้นกล้ามนิ้วคุณต้องแข็งถ้ากล้ามนิ้วคุณไม่แข็งตะคริวกินนิ้วนะฮะ
อืม <laughs>
และแก้ยากมาก
เฮ้ยอันนี้ซีเรียสเลยนะแต่จริงๆนะฮะถ้าวิ่งไปด้วยแล้วมีความสามารถ
อะไร ครับ
นอกจากนิ้วแข็งแล้วยังนิ้วไวเนี่ยถ้าวิ่งไปด้วยแล้วพิมพ์ว่าแป๊บแป๊บแหลกโว้ย
ครับ เดี๋ยวโทษ
เออ
เล่นที่บ้านไป
อ้าววิ่งไปแล้วแบบ
คือวิ่งหลบไปด้วย
รอแล้วแบบแป๊บแป๊บแหลกโว้ย
แล้ว มีแป๊บทำมาอีก
เออ
โอ้โห
เขาจะได้ไม่ยิงเราไง
โอ้โห
จริงๆมันผสมกันได้ฮะเออฮะ
โอ้ โห แม่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยรับรองนะฮะ
ลุงฮะ
รุ่งแน่นอนนะครับผมนะคือวิธีต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เรานำมาบอกกันเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องฮะ ครับ
คืออย่าไปใช้เลยนะฮะ เพราะมันเป็นวิธีที่กะโหลกกะลาคือถ้าฟังแล้วเนี่ยนะครับแล้วรู้สึกว่ามันใช่ตัวคุณให้คุณรู้เลยครับว่าตอนนี้คนอื่นเขากำลังมองคุณว่าคุณกะโหลกกะลาอยู่นะฮะ
<laughs> เออ ฮะ <laughs> ครับ
ค่อนข้างที่จะชัดเจนเคลียร์นะฮะ
ครับผม
เอาล่ะครับเทคนิคต่างๆที่เราได้พูดถึงไปเนี่ยนะครับถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปปล่อยของที่ไหน
ครับ
เรามาปล่อยที่นี่ก็ได้นะครับกับ Map Circle One นะฮะในโหมด Deathmatch นั่นเอง
ครับ ครับผม
ครับผม
ก็ map Circle One เนี่ยนะฮะจะเป็น map ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะแก่การ
ครับ
deathmatch มาก
Deathmatch
yeah ซึ่ง
Deathmatch ก็พอมั้ง
<laughs> แผนที่ของ map เนี้ยก็จะเป็น
ครับ
เป็นวงเป็นท่ออยู่ข้างบนนะหกท่อนะฮะซึ่งก็จะเป็นผู้เล่นเกิดอยู่ในท่อนั้นแล้วก็จะสุ่มเกิด1ใน6ท่อนั้น
ครับ อืม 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 อ๋
ซึ่งเราเนี่ยก็จะเห็นคู่ต่อสู้
อ
เห็นก่อนเลยเกิดมาปุ๊บเห็นเลยซึ่งจะมีเวลาเตรียมการเตรียมแผน
ครับ ครับ
ก่อนที่จะลงมาสู้กันอย่าง deathmatch อย่างจริงจังนะฮะ
นะฮะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยนะฮะก็จะค่อยๆถูกปล่อยนะฮะทีละท่อหรือว่าทีละหลอดก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ครับ อ่าครับ
แล้วก็ลงมาสู้กันนะครับที่ arena นะครับโดมขนาดใหญ่นะครับซึ่งจะเหมาะกับอาวุธการต่อสู้ระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้นะครับจะไม่เหมาะเลยนะฮะกับใครที่นะครับชื่นชอบกับการซุ่มยิงนะฮะเพราะฉะนั้นเหล่าบรรดาคอ
ครับ ครับผม
S4League ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะถ้าหากว่าคุณเนี่ยนะฮะเป็นคนที่โปรมากในการต่อสู้ระยะประชิด
ครับผม ครับผม ครับ
เหมาะมากๆเลยกับ map นี้
ถูกต้องฮะเราก็จะ
ครับ
ไม่สามารถอ้างได้ฮะว่าเราแหลกอ้างไม่ได้เลยอันนี้คือฝีมือล้วนๆนะฮะ
และฮะ โอเคใช้ได้นะครับผม
ครับผม
หลบหลีกให้ดี
ครับ
นะฮะรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นไส้เดือนดิน
ถูกต้องฮะ
นะครับผมนะฮะใครอยากที่จะมีฝีมือแบบนี้คุณเข้าไปดูรายละเอียดกันได้
ได้ครับผมที่ www.playfps.com นั่นเองครับ
ใช่แล้วช่วงหน้านะครับกลับมานะครับในช่วงที่3ของเรานะฮะช่วงโอสตันนะฮะช่วงหน้ากลับมาครับกับรายการ
ครับ
Oh My Game
Oh my game
Kill the Drug War สงครามนี้ PlayFPS ไม่เสพ PlayFPS รวมพลประกาศศึก เปิดสงครามหักเข็ม พวกเราไม่ยุ่งยาเสพติด มิถุนายนนี้มาก่อนได้ก่อน ล็อกอินแสดงตน รับไอเทมพิเศษไปเลย Sudden Attack Season 2 Tournament Open 1 หาตัวแทนสาย 4 ทีม ไปเจอกับ Open 2 อีก 4 ทีม รวม 8 ทีม เพื่อเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย ในงาน eSport World Class 2013 เปิดรับสมัครวันที่ 4-18 มิถุนายนนี้ เปิดรับ 16 ทีม หรือมากที่สุด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.playfps.com
Oh my game TV. Oh my game TV. Oh stun. ช่วงที่ 3 นะครับช่วง
ครับ
O Stun นะฮะวันนี้เหล่าบรรดาคอ StarCraft II เนี่ยนะฮะพลาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นวิถีการเล่นที่ต้องบอกว่าจะสร้างประสิทธิภาพในการเล่นให้กับคนที่เป็นคอ
ครับผม
StarCraft II อย่างยิ่ง
ถูกต้องฮะซึ่งจริงๆแล้ว มันเป็นเรียกว่าเป็นวิธีการสร้าง unit จาก hotkey
นะฮะบางคนเนี่ยนะฮะจะงงกับคำว่า hotkey
อะไรคือ hotkey
มันเป็นปุ่มลัดนะฮะคือวิธีการเล่นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
การสร้าง unit ในสไตล์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าหากว่าคุณสามารถนะฮะใช้
ต้องฮะ
hotkey ในการสร้าง unit ได้เนี่ยนะครับจะทำให้การเล่นของคุณมีประสิทธิภาพอย่างมาก
ครับผมขั้นตอนดีกว่าฮะเพียงแค่
เชิญ
login เข้าเกมมาครับแล้วกด F10 ครับแล้วเข้าไปที่
ครับ
Option ครับ
ใช่แล้วนะครับจะพบกับหน้าต่างนะฮะที่ให้ปรับตามเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะเลือกฟังก์ชัน
ครับ ครับ
hotkey ครับอยู่ด้านซ้ายมือล่างสุดนะฮะ
ครับผม
เมื่อเรากดที่ฟังก์ชัน hotkey ครับเราก็จะเข้าสู่โหมดการเซตค่าปุ่มต่างๆนั่นเอง
ครับ ถูกต้องฮะแล้วก็ตอนที่เราสร้าง unit ครับหรือฐานต่างๆเนี่ยเราก็ปรับได้ตามความถนัดของเราเลยแล้วแต่ใครมีสไตล์การเล่นของตัวเองเป็นยังไงก็สามารถปรับได้เลยนะฮะ
ฮะ ครับเสร็จแล้วนะฮะคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็เซฟได้นะครับผมเป็นโปรไฟล์ของเราภายใน ID นั้นๆได้เลยนะครับ
ครับผมเพิ่มเติมรายละเอียดได้นะครับผมเข้าไปที่
ครับ
blizzard.playpark.com นั่นเองฮะ
ใช่แล้วนะฮะ Facebook ก็มี
หรือว่า Facebook ครับ facebook.com/starcraft2.cybergame นั่นเองครับ
ครับเอาละครับเล่นเกมให้เทพอุปกรณ์ต้องเทพ
ครับ
gadget ต้องเทพ
ถูกต้องฮะเราวันนี้เราก็มี เทพๆมีนางฟ้าเทพๆมาแนะนำเราเช่นเคยครับ
ใช่แล้วนะครับและผมบอกแล้วนะฮะอยากให้เหล่าบรรดาคอเกมทั้งหลายแหละติดตามนะฮะกับ gadget อันนี้ให้ดีนะครับเพราะว่า
ครับ ครับผม
gadget อันนี้อาจจะได้อยู่ในมือคุณก็ได้
เฮ้ย มันใช่เหรอ
คุณสมบัติอะไรต่างๆจดจำกันเอาไว้ให้ดี
ครับผม
นะครับเพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณจะได้ใช้
ไม่ธรรมดา
คุณอาจจะได้สัมผัสมันนะฮะวันนี้เราแนะนำอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้มปุ้ยนะคะ และแน่นอนค่ะจะต้องมี gaming gear เจ๋งๆ มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคย และประเด็น gadget เทพๆวันนี้ก็คือ นี่เลยค่ะแป้แน่ Neolution eSport Super Sonic X ตัวนี้เลย แต่แน่และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Neolution eSport ตัวนี้ก็คือหูฟังนั่นเองค่ะ นี่การออกแบบดีไซน์ให้มีสีดำแล้วก็สีส้มสลับกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของเจ้า Neolution eSport ตัวนี้นั่นเอง แล้วก็นี่ตัว body ทำจากพลาสติกทำให้มีน้ำหนักที่เบาค่ะ ส่วนที่ครอบหูกับที่รองศีรษะเนี่ยทำมาจากหนังอย่างดีทำให้สวมใส่นุ่มสบายแล้วก็เบาด้วยค่ะค่ะ และที่แน่นอนไปกว่านั้นเป็นหูฟังที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมจริงๆ เพราะว่าเวลาที่เราฟังเนี่ยเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยจะสามารถแยกทิศทางของเสียงได้เป็นอย่างดี การลงน้ำหนักเท้าเสียงกระสุน รู้เลยค่ะว่าศัตรูมาจากทิศทางไหน เอาง่ายว่าย่องมายังได้ยินเลยค่ะ เจ๋งมากๆเลยเอาละค่ะ เรามาต่อกันที่การใช้งานของมันกันบ้างดีกว่า นี่เลยขั้วต่อ USB แล้วก็เป็นสายหนังยาวมาตลอดสายเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัว body เนี่ยจะมีไมโครโฟนให้ด้วยตรงนี้ นี่ถอดเก็บได้ค่ะ แล้วเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยเสียบหูฟังเนี่ยเจ๋งมากๆเลยจะมีแสงไฟสีส้มออกมาตรงนี้ ตรงตัวหูฟังด้วยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการตั้งค่าการใช้งานเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถลง driver แล้วก็ตั้งค่าได้ตามต้องการเลยค่ะ นี่และที่สำคัญตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะเนี่ย ปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มปิดเสียงแล้วก็ปุ่มไมโครโฟนค่ะ นี่เป็นรูปตัว X ด้วย เท่มากๆค่ะ และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเจ้า Neolution eSport Super Sonic X ตัวนี้เนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.neolutionesport.com ค่ะ หรือสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.playmore.com ค่ะ ค่ะ และสำหรับช่วงนี้หมดเวลาของปุ้มปุ้ยแล้ว สัปดาห์หน้าจะมีอะไรเจ๋งๆ มาฝากเพื่อนๆ อีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย
อ่ะดูเขาเรียกดูคุณสมบัติไปเป็นที่เรียบร้อย
ครับผม
บางคนถึงขั้นจดคุณสมบัติกันเลยทีเดียว
บางคนจดไม่ทันฮะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับผมเพิ่มเติมได้ที่
ครับผม ครับ
www.neolution นะ sport.com นั่นเองครับและสามารถสั่งซื้อได้ทาง
ครับ
www.playmore.com นั่นเอง
แต่วันนี้เราจะมีมาแจก1อันด้วยกันนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับในช่วงที่2ของเรานั้นนะฮะเรามีการพูดถึงเรื่องราวของการเอาตัวรอดแบบเกรียนๆนะฮะ
ครับ
รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางอะไรทั้งหลายแหละ
ทั้งหลายแหละนะฮะ
ทุกเกมทุกเกมที่คุณเล่นมา คุณมีวิธีการเอาตัวรอดในเกมนะ แบบเกรียนๆอย่างไรบ้าง
ทุกเกมเลยจะเป็นไม่ว่าจะเป็นแนวยิงต่อสู้ได้หมดเลย
ครับ ได้หมด ได้หมดได้หมดเลยนะฮะทุกเกมนะครับเข้าไปนะครับที่ facebook.com/asiasoftlife นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทางทีมงานของเราจะตั้งหัวข้อเอาไว้นะครับว่าการเอาตัวรอดแบบเกรียนๆนะฮะ
อ่าฮะ ครับผม ครับผม ครับ
คุณเข้าไปคอมเมนต์และก็บอกวิธีของคุณมา อันไหนที่มันโดนจิตโดนใจทีมงานแล้วรู้สึกว่าโอ้วิธีการแบบนี้ไม่เอาไปใช้ไม่ได้หรอ
ครับผม โอ้โห
รู้สึกว่าวิธีการแบบนี้มันได้ใจเหลือเกินได้รับไปเลยนะฮะกับ Neolution Esports Supersonics นะฮะ
ครับผม
X นั่นเองนะฮะ
ครับผม
มอบให้เลยนะครับผมนะฮะส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนี้
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็จะประกาศผลนะฮะหลังจากวันที่ 21 ไปนั่นแหละช่วงหน้านะฮะ
ครับ
Oh My Word นั่นเองนะครับช่วงหน้ากลับมาครับกับเรา2คนครับกับรายการ Oh My Game
โอ้ my game
สาวก StarCraft II อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอย เส้นทางเป็นแชมป์ประเทศไทย ในการแข่งขัน StarCraft II Thailand Vengeance Cup 2013 เพื่อเป็นตัวแทนก้าวสู่การแข่งขันระดับ Southeast Asia รายละเอียดเพิ่มเติม blizzard.playpark.com
ช่วงที่ 4 แล้วครับผมนะฮะช่วง
ครับ
Oh My Word กับรายการ Oh My Game ของเรา
ครับผมก็สำหรับช่วงนี้นะฮะคำศัพท์อย่างที่เกริ่นไว้
นะฮะ ครับ
ใครที่เรียนเกมมานานแล้วไม่รู้แปลว่าอะไรคำนี้คืออะไร
ครับผมหรือบางครั้งเล่นเกมเนี่ยนะฮะเจอคำศัพท์แปลกๆนะมาจากเกมนะฮะแล้วรู้สึกมึนรู้สึกงงเนี่ยนะฮะน้องปุ้ยจะมาไขข้อข้องใจให้กับคุณนะฮะ
ครับ
Oh My Word วันนี้เป็นคำศัพท์อะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้มปุ้ยในช่วง Oh My Word และแน่นอนค่ะจะต้องมีคำศัพท์เจ๋งๆ มาฝากเพื่อนๆ อีกเช่นเคย และคำแรกของวันนี้ก็คือคำว่า แท้งนั่นเองค่ะ แท้งเนี่ยก็คือตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ได้รับความเสียหายก่อน หรือว่าเข้าปะทะกับศัตรูก่อนเป็นคนแรกๆนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆก็คือสมุนที่เราส่งไปให้มันไปตายก่อน <laughs> แล้วเราก็ตามไปทีหลังก็คือช่วยทุ่นแรงของเรานั่นเองค่ะ และคำที่ 2 นั่นก็คือคำว่า mercenary system นั่นเองค่ะ ก็คือทหารรับจ้างนั่นเองที่มีในเฉพาะบางเกมเท่านั้นที่จะต้องใช้ตัวละครนี้นะคะ อย่างเช่นว่าเจ้าทหารรับจ้างที่เราจ้างมาเนี่ยเราซื้อตัวมาเนี่ยก็เอามาไว้ช่วยเก็บเลเวลช่วยตี monster หรือว่าช่วยให้เราวางแผนกลยุทธ์ในการเล่นเกมได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ว่าเจ้าตัวทหารรับจ้างเนี่ยก็จะมี character ที่แตกต่างกันออกไปตามความต้องการในการจ้างของเราค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคำว่าแทงแล้วก็คำว่า mercenary system ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีคำศัพท์เจ๋งๆอะไรมาฝากเพื่อนๆอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ครับเอาละฮะความสนุกสนานแบบนี้นะครับกับเราสองคนนะครับเราจะเจอกันนะฮะทุกวันเสาร์ครับเวลา 4 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับ
ครับผมทางช่องแกงการ์ตูนนะฮะแล้วก็รีรันครับผมวันพุธเวลาเที่ยงตรงถึงเที่ยงครึ่งครับ
ฮะ สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปทักทายกับเรานะฮะหรือว่าอยากที่จะเข้าไปดูเราเนี่ยนะครับผ่านทาง YouTube นะเชิญเลยนะครับ youtube.com/playparktv นั่นเองนะฮะ
ครับผม ครับผมหรือว่าแนะนำติชมได้ครับผมที่ ohmygame@yahoo.com ครับ
อย่าลืมนะครับว่าในสัปดาห์นี้เรามีการแจกของรางวัลด้วยอย่าลืมเข้าไปที่ Facebook นะฮะของเรานะฮะแล้วก็เข้าไปร่วมสนุกกันนะฮะวิธีการเอาตัวรอดแบบเกรียนๆของคุณในเกมนะฮะเกมอะไรก็ได้คืออะไรนะฮะเรามีของรางวัลให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาล่ะนะฮะวันนี้
ครับ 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 ครับผม
Yes วันนี้ครับ
ไอซ์ปานัทครับ
ร่ำลาไปก่อนนะฮะเจอกันสัปดาห์หน้าทางช่องแก๊งการ์ตูนแห่งนี้นะครับกับรายการ
ครับผม
Oh My Game สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Oh my game